บนฐานคือแอ็ดเทวดาครับ เกินพลขึ้นฐานครับ FC ชัยยา FC ชัยยาเห็นก็สิชื่นใจ <laughs> นะครับผม กำลังทำงานอยู่กับมา ลุงหลอด FC ก็มาถ่ายคลิปให้เบิ่งครับ ลุงหลอดก็นั่งตากแดดคอมอนนั่งตาเหลี่ยมแมบแมบอยู่นี่แหล้วครับผม เพื่อสิสิได้ถ่ายคลิปแล้วก็ภาพสวยๆ ไปฝาก FC ทุกคนทุกท่านครับ ที่เลี้ยงกำลัง มาทางครับ ถ่ายทำเป่ามาเองครับ รอลุ้นกันไปครับ กำลังเร่งหาง ล็อกหางครับ
บ่เรียนมือนี่ก็เรียนมือก็ได้
มืออีกสามบัง
แดดออกมือละสิบบังหัวเนาะเรียนสนามไหนก็พอ
น้องโบน้องโบมา จะเวลาเลย
ขอทางนี้นะครับ ทางนี้ครับผมไฟเนี่ยผมไฟ
วันนี้ได้ข่าวว่าแอดออกซิบบังนะครับ
พี่น้องแม่ประเดี๋ยวนะครับที่อยู่ใน ใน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 หน้านะครับ กินเหล้ากินเบียร์กินเครื่องดื่ม ที่มีเป็นขวดเป็นแก้วนะครับยัดเป็นลูกตรงไปเด้อเพราะว่ามือแต่ของหน้ามันบ้านเขา แต่ของหน้าเป็นสีบ้านเขา พวกที่เป็นประเภทแก้วประเภทขวดนะครับ
หาแปดหาแปดบ่หลายหรอกมา ของพ่อแซ่บ
ลูกหลานทีมงานแอดเทวดา ร่วมกับอุดลูกพุก นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้คุณสูงสูงลบสัสซาทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆแอดเทวดา
เบอร์หนึ่ง
ลบสัสซาทำเวลาได้หลายๆขอทีมงานแอดเทวดาจงโชคดีสามสองไป อย่าหยุดดันไป ดันไป ดันไป
ที่รี่เลย มารอลุ้นรอเสียซอยลุงหลอด FC ครับลุงหลอด FC ก็เสียบางนี้ครับ บางนี้เสียสุดใจเลยครับผม รอลุ้นกันไปครับสุดยอดครับพ้นบางอยู่ โอ้ข้อล่างไว้ครับ
ดันตัวเขาหลังเมฆ
โอ้ข้อไหม สุดยอดอีหลีครับเห็นว่าน้อพี่น้องครับ แตกซ่องตาลัวอยู่ต่างหากครับ โอ้ข้อครับ ข้อสูดีครับลากไปล่างไปครับโอ้
วันจางๆ
รอลุ้นกันครับ
จะโตเข้าบังอีกรอบ ย้ายบอลต่อเนื่อง
ต่อหลังเมฆครับบรรยายบ่ต่อเนื่อง
ร้อยผ่านไป
ลอยผ่านไปครับ มาลุ้นว่าเอาใจเสียซอยกันครับผมแอ็ดเทวดา ลอยสามสิบผ่านไป
หา
การเผาการล่างสมบูรณ์แบบครับเหลือแต่การว่างหางหายังไว้ทันเห็นครับรอลุ้นกันไปครับผม สองร้อยยี่สิบผ่านไปครับ ยังหาได้โพรอลุ้นต่อไปครับอย่าเป่าโพครับเดี๋ยวมันสิได้น้อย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 สองร้อยเจ็ดสิบผ่านไปครับหาอีกร้อยหนึ่งครับได้หมวกครับ
ไปโพจิตใจครับ โพแล้วโพแล้ว ตกตก ตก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 
ตรงตรงครับตรงตรง
ไอ้ ต้องบอกใจ
ลงบ่อไก่ครับตรงตรงครับตรงตรงเพิ่นซี่แล้วครับ
ฮะ
ฝาขาวได้ครับ
เออ ว่ามันละ เออ สามร้อยหกสิบพันไป
อ๋อนั่นครับผม สามร้อยหกสิบผ่านไปโอ้โหครับผมเห็นปะไฟลอยลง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 ครับตรงตรงครับ
ใช่ของฟันตั้งนั่น แต่ว่าตรงๆเนาะ
โอ้ครับ
ตรงขี่กูบอกได้เนี่ยพูด
ก้อนฝาขาวเลย
เอามันก็ตรงตัวมันไหลลงไปเรื่อยเนาะ
โอ้โหสุดยอดครับ
อ่า
โอ้คอยเมฟคอย
กลุ่มขาวๆเราจะมีช่องน้ำเงินไหมครับ
วนลงครับ หน่วยความจำโทรศัพท์ลุงหลอดเบิด
สามร้อยแปดสิบผ่านไป
ก็เลยเปลืองเปลืองโทรศัพท์ครับโอ้โหขออภัยครับว่าตอนนี้ว่า
แน่นอนแน่นอน
สุดยอดครับเมฟลง
สบายใจ
โอ้ยงามครับครับ
ทำงานโอ้คุ้มค่าโตแค่ไว้ไพ่ดำมานี่
สวยงามมากครับโอ้
เมื่อเช้าจ่ายค่าโตไปเจ็ดพันมา
สุดยอดสุดยอด ครับเบียดคกโยค่าลงมาเลยครับเบียดข้างๆคกโยค่า
คุ้มค่า สี่ร้อยผ่านไป
สี่ร้อยผ่านไปยังเมฟยังขวางอยู่ครับ โอ้ยสุดยอดครับ
สุดยอดสุดยอด
โอ้ยเมฟลงบัก
ตามลงมา ตึง
แอ็ดเทวดา
สี่ร้อยสิบวินาที
สี่ร้อยสิบวินาทีขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ